หวานหรือไม่หวาน เปรี้ยวหรือไม่เปรี้ยว light หรือ full body กลิ่นอะไรที่คุณชอบ ทานกับอาหารอะไร ห้า ข้อนี้คุณต้องตอบตัวเองให้ได้ก่อนที่คุณจะเลือกไวน์ขาวขวดต่อไป สวัสดีครับ ผมโน้ตจาก Swirl Cellar and Wine Bar เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำไวน์ขาวยอดฮิต สี่พัน นะครับ chardonnay sauvignon blanc riesling แล้วก็ pinot gris พันธุ์แรกเลยนะครับก็คือองุ่น chardonnay นะครับ อันนี้ส่วนใหญ่จะทำไวน์ออกมาเป็นไวน์ที่ dry หาหวานยากมากนะครับ แล้วก็เป็นไวน์ที่มี acidity ต่ำถึงปานกลางนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบไวน์ที่ออกเปรี้ยวจนเกินไปนะครับ แล้วก็อาจจะแบบมีปัญหาเรื่องกรดไหลย้อนก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือ chardonnay ก็คือเป็นคำตอบนะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือ body นะครับ chardonnay เนี่ยเป็นไวน์ที่ค่อนข้าง full body แล้วก็มี texture ที่ออกจะ creamy เลยนะครับ อันนี้จะเกิดจากการที่ไวน์เนี่ยส่วนใหญ่จะหมักในถังโอ๊กเป็นหลักนะครับ แล้วก็ไวน์เนี่ยจะให้กลิ่นนะครับของผลไม้เป็นหลักนะครับ ผลไม้แล้วก็จะมีกลิ่นของถังโอ๊กค่อนข้างเยอะนะครับ เป็นต้นว่ากลิ่นพวกมะพร้าวคั่วนะครับ พวกวานิลานะครับ แล้วก็มีความเป็นนมเป็นเนยสูงมาก อันนี้คือก็คือจะเหมาะกับ คนที่แบบอาจจะชอบไวน์ที่หนักๆ ไวน์ขาวเข้มๆนิดนึง ไม่ใช่แบบสายอ่อนสายหวานอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ chardonnay เนี่ยเป็นอะไรที่เข้ากับอาหารได้หลายอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นคลาสสิกก็คือพวกเนื้อขาว พวกไก่ เนื้อปลานะครับ หรือจะเป็นอาหารที่ออก creamy หน่อยนะครับ แล้วก็ชีสก็เข้ากันนะครับ อันนี้ก็คือ ถ้า คำตอบของคุณพวกนี้ก็คือ chardonnay เนี่ยรับรองถูกใจแน่นอน สำหรับใครที่อยากจะหา chardonnay ดีๆนะครับ ก็คือจริงๆแล้วก็มีเขตดังๆ ก็เป็นต้นว่าเบอร์กันดี้อันนี้คือเป็นแบบว่าเป็นมีชื่อเสียงมากสำหรับ chardonnay โอ๊กนะครับ หรือไม่ก็จะเป็นพวกโลกใหม่อย่างออสเตรเลียก็ดีนะครับ ก็ก็อร่อยเหมือนกัน แล้วก็จะมีอเมริกาก็ได้ จริงๆ คือมันเป็นพันธุ์องุ่นที่ปลูกทั่วโลกเลย เพราะฉะนั้นเวลาเข้าไปร้านไวน์ถ้าคุณชอบ chardonnay เนี่ยจะง่ายมากเลย คือยังไงก็มีแน่นอน พันธุ์ที่สองที่เราจะไปทำความรู้จักกันนะครับ ก็คือเป็นพันธุ์โซยองบลองอ่าชื่อคุ้นกันอีกแล้วนะครับ อันนี้เนี่ย คล้ายๆกับ chardonnay เลยก็คือส่วนใหญ่ทำไวน์ออกมา dry หมดนะครับ หวานนี่ก็เรียกว่าหายากมากๆนะครับ แล้วก็จะเป็นไวน์ที่ acid สูงกว่า chardonnay นะครับ อันนี้จะออกสดชื่นกว่า จะเป็นไวน์ที่ค่อนข้างจะ full body เลย แต่ว่ามันจะไม่ creamy ไม่ buttery เท่ากับ chardonnay นะครับ แล้วก็ กลิ่นเนี่ย ของโซยองบลองเนี่ยจะเป็นกลิ่นที่มีเอกลักษณ์มากนะครับสำหรับพวก sommelier หรือพวก professional พวกมืออาชีพเนี่ยเขาจะบรรยายว่าเป็นกลิ่น cat pee ก็คือกลิ่นเหมือนฉี่แมว หรือไม่ก็กลิ่นเป็นกลิ่น เขียวๆนะครับเหมือนกับหญ้าที่เพิ่งตัดนะครับ อันนี้เป็นเอกลักษณ์ของโซยองบลองมากๆ ก็คือถ้าใครที่ชอบกลิ่นแบบนี้นะครับหลงไหลอาจจะเลี้ยงแมวที่บ้านแล้วก็แบบเป็นทาสแมวนะครับ ก็แนะนำเลยว่าคุณอาจจะชอบโซยองบลองได้ เป็นไวน์ขาวที่คล้ายๆกับ chardonnay เหมือนกันก็คือเป็นไวน์ขาวที่กินกับอาหารได้หลากหลายมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ปลานะครับ ปลานี่ผมชอบมากโดยเฉพาะกับซอสครีมนะครับ หรือว่าจะเป็นอาหารที่ออกมี herb มี spice นิดนึงนะครับ แต่ก็ยังเป็นแบบพวกสลัดเบาๆนิดนึง ก็เข้ากับโซวีญง บล็องมาก เพราะว่ามันมีกลิ่น กลิ่นอย่างที่บอกคือกลิ่นเขียวๆนิดนึงนะครับ โซวีญง บล็องเนี่ยที่ดังๆเลยนะครับ คนไทยคุ้นเคยมากก็คือจะเป็นโซวีญง บล็องจากนิวซีแลนด์นะครับ อันนี้จะเป็นแบบออกโลกใหม่เลย ก็คือกลิ่นเขียวชัดเจนมาก แล้วก็จะมีกลิ่นของโอ๊กกลิ่นของอะไรเพิ่มมาด้วยนะครับ แล้วก็แต่ว่าต้นตำรับจริงๆเนี่ยก็คือจะเป็นโซวีญง บล็องจากแคว้นลัวนะครับ อันนี้คือเป็นถิ่นกำเนิดของเขาเลย นะครับ อย่างเป็นต้นเขตดังๆก็คือซองแซ ปูเย่ฟูเม่นะครับ อันนี้คือเขตดังๆของโซวีญง บล็องเลย องุ่นพันธุ์ที่สามนะครับที่เราจะไปทำความรู้จักกันก็คือองุ่น riesling ไม่ใช่ rising นะครับ อ่านว่า riesling นะครับ อันนี้จะเป็นองุ่นที่ทำออกมาได้หลากหลายมาก ก็คือตั้งแต่ dry เลยนะครับ จนถึงหวานเลย ซึ่งหลายท่านเนี่ยจะเข้าใจผิดคิดว่า riesling เนี่ยจะมีแต่ไวน์หวานเท่านั้น จริงๆไม่ใช่เลย riesling dry มีเยอะกว่าหวานเยอะ แล้วก็ riesling dry ที่ดีๆเนี่ยหรือที่แบบแพงๆนะครับมีเยอะมาก อย่างเป็นต้นอย่าง riesling dry จากเคลเลอร์นะครับก็ราคาแพงกว่าไวน์ขาวเบอร์กันดี้อีกด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็ riesling เนี่ยจะเป็นองุ่นที่ acidity ค่อนข้างสูง เพราะปลูกในเขตที่ค่อนข้างเย็นนะครับ ก็สำหรับคนที่ชอบไวน์ที่ออกสดชื่นนะครับ ดื่มง่ายเบาๆนะครับ เพราะ riesling เนี่ย body ก็ค่อนข้าง light จนถึง middle ก็คือเป็นไวน์ที่ไม่ได้มี body ไม่ได้มีความ creamy เหมือนกับโซวีญง บล็องหรือชาร์ดอนเน่นะครับ แล้วก็ สาย จมูกไวนะครับ สายที่ชอบกลิ่น ชอบดมกลิ่นไวน์เนี่ยต้องเหมาะกับ riesling มากๆ เพราะ riesling เป็นไวน์ที่หอมมากนะครับ จะมีทั้งกลิ่นผลไม้ ดอกไม้นะครับ แล้วก็ถ้าเป็น riesling ที่ติดหวานเนี่ยก็จะมีกลิ่นพวกน้ำผึ้งตามมาด้วยนะครับ แล้วก็หอมมากๆนะครับ แล้วก็ อาหารที่เหมาะก็คือจะเป็นอาหารเอเชียรสจัดนะครับ อาหารไทยเผ็ดๆเป็นต้นนะครับ หรือว่าจะเป็น อาหารอะไรก็ได้รสจัดๆชีสก็ได้ที่กลิ่นแรงๆนิดหนึ่งนะครับ ก็ riesling จะไปตัดเลี่ยนได้ดีมากนะครับสำหรับใครที่อยากจะลองทานหรือลองดื่ม riesling นะครับ แนะนำเลยก็คือประเทศแรกที่คุณควรจะไปลองก็คือเป็น riesling จากเยอรมัน นะครับ ก็มีหลากหลายเขตมากไปลองศึกษาดูนะครับ แล้วก็นอกนั้นก็จะมี riesling จาก อัลซาสนะครับก็ดีเหมือนกันจะอวบกว่าจากเยอรมันนะครับ แล้วก็จากโลกใหม่เดี๋ยวนี้ก็เริ่มมีจากโอริกอนจากอเมริกาอะไรเงี้ยก็เป็น riesling ที่ออกมาทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว ส่วนพันธุ์สุดท้ายเนี่ยที่เราจะแนะนำเลยก็คือเป็นพันธุ์ที่ชื่อว่า pinot gris นะครับ ซึ่งมีปลูกก็หลายที่อีกเหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นในอิตาลีเนี่ยเขาก็จะเรียกว่า pinot grigio อันนี้อาจจะคุ้นหูกันมากขึ้นนะครับ ก็จะเป็นไวน์ที่ทำออกมาส่วนใหญ่จะเป็นไวน์ dry เหมือนกัน เพราะฉะนั้น ก็คือจะจะเหมือนกับชาร์ดอนเน่กับโซวีญง บล็อง อันนี้จะ dry นะครับ acid นะครับก็คือจะค่อนข้างสูงนะครับกลางกลางถึงสูงก็ มากกว่า chardonnay แน่นอนนะครับ ตรงนี้แล้วแต่ว่าถ้าเป็น pinot gris จากเขตที่เย็นหน่อยมันก็จะเปรี้ยวกว่า มันจะเป็น acid สูงกว่านะครับ แล้วก็ body เนี่ยค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ แต่ว่าอาจจะเบากว่า sauvignon blanc เอาเบากว่า chardonnay เป็นไวน์ที่มีกลิ่นของผลไม้เยอะ ออก fruity มากสำหรับสายที่แบบเฮ้ยฉันชอบไวน์ที่แบบออกผลไม้ fruity สำหรับเรื่อง pairing เนี่ยจริงๆ pinot gris เนี่ยเป็นไวน์ที่ ก็กินกับอาหารได้หลากหลายมากนะครับ ก็พาสต้านี่เข้ามาก เพราะจริงๆ โดยเฉพาะถ้าเป็นพวก pinot grigio จากอิตาลีเนี่ยคือพาสต้าซอสครีมหรือจะเป็นพาสต้าที่เป็นซอสแบบ ผัดกับพริกกับกระเทียมอย่างเงี้ยก็เข้ามากเหมือนกันนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากลองเนี่ยจริงๆ pinot gris เนี่ยมันปลูกได้หลายที่เหมือนกันนะครับ ก็จะมีที่ผมชอบเลยก็จะเป็น pinot grigio จากเยอรมันก็มีนะครับ จาก จากอิตาลีจะเป็นเขตที่ค่อนข้างหนาวไวน์มันจะออกสดชื่นนิดนึงนะครับ หรือมันก็จะมี pinot grigio หรือ pinot gris เนี่ยจากอัลซาสนะครับก็จะอวบๆกว่า ตรงนี้จะเป็นไวน์ที่มี body เยอะกว่านะครับ ก็ยังไงก็ลองไปหาชิมกันดู เป็นยังไงกันบ้างครับ ก็อันนี้คือเป็นคร่าวๆเกี่ยวกับพันธุ์องุ่นแล้วก็character หลักๆนะครับ ก็เรื่องของ ความหวานหรือความ dry นะครับ เรื่องของ acidity นะครับ เรื่องของ body แล้วก็เรื่องของกลิ่นที่แต่ละคนชอบนะครับ แล้วก็เรื่องของอาหารที่เราจะกินในวันนั้นนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะสามารถช่วยให้ทุกคนที่ดูจนจบเนี่ย สามารถที่จะเลือกไวน์ได้ถูกปากตัวเองมากขึ้นนะครับในครั้งหน้านะครับ โดยที่ไม่ต้อง คอยแต่พึ่ง Vivino หรือมืออาชีพอย่างเดียวนะครับ